สวัสดีค่ะ ช่าง สร้างชุดเดรสนะคะ คอออกปัดปาดแขนกุด ยาวปิดเข่านะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะทำได้สองแบบ จะต่อบานหน้าแล้วจับ จีบ ปล่อยก็ได้นะคะ หรือว่าจะ เป็นแบบ เย็บลงมานะคะ ประมาณ5จีบ แล้วก็ค่อยปล่อยนะคะ จะทำได้สองแนวนะคะ ด้านหลัง ถ้าคอ ไม่กว้างนะคะ ก็เจาะหลังค่ะ ทำอยู่ที่ XL นะคะ อก 40 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบนะคะ ช่างก๊อปมาเลย อก 40 นิ้วเป็นเสื้อแขนกุด แม่แบบเสื้อแขนกุดนะคะ ปรับไหล่เรียบร้อย หาวงแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ EP ที่ 480 นะคะ ไซส์ S อก 34 นิ้ว ช่างลงไว้ 8 ไซส์นะคะ จนถึง 487 อก 48 นิ้ว เพื่อนๆก็ไปสร้างแม่แบบมาได้นะคะ ไซส์ XL EP ที่ 483 ความยาวจะเป็นปิดเข่านะคะ ปิดเข่านี่แล้วแต่ตามต้องการเลยนะคะ ช่างทำประมาณ 41 นิ้ว จากไหล่นะคะ จากเส้นเอวก็จะประมาณ 24 นิ้ว ปิดเข่าไม่มาก ตีมาเลยค่ะ จากสะโพกนะคะ แม่แบบที่เราบวก 8 ไว้ใช้ได้เลยค่ะ วัด 29 แล้วก็วัดมาค่ะ 29 ตีตรงๆมาก่อนค่ะ ด้านหน้าจะมีปีกเกล็ดแยกนะคะ แล้วก็จะแยกจีบ เราก็จะทำ A ไม่มากค่ะ สัก 2 เซน เข้าเอวสัก 1 เซน ของผู้หญิงนะคะ อันนี้น้อย ถ้าจะขึ้นก็ครึ่งเซนก็ได้นะคะ เพราะว่า A ไม่มาก ด้านหน้าเราก็ปิดเกล็ดมาเลยค่ะ แยกเรียบ ตีมาตรงๆเลยค่ะ เราจะแยกบานนะคะ ปิดเกล็ดไหล่ค่ะ เขาจะออกบานนะคะ เราปิดวงแขนไปเลยค่ะ แต่งชายนิดนึงค่ะ คอนะคะ คอนี่จะเป็นคอกลมคอปาด เลือกได้เลยนะคะ อันนี้เขาจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ตามแบบลงมาประมาณ4เซนค่ะ เป็นออกปาดนะคะ 6-7 เซนเนี่ยค่ะ ถ้าถึงเส้นไหล่เลยก็7เซน ช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้แม่แบบแขนกุดเนี่ยเราล้ำเข้ามาแล้วนะคะ ก็ได้นะคะ ถ้าชอบช่วงนี้ฟางหน่อยหนึ่งก็ใช้6เซน แล้วก็ปิดได้เลยค่ะ จากตรงจุดปุ่มคอนะคะ ขยับไปนิดนึง เพราะว่าช่วงเนี้ยเขากว้าง ปิดมาที่1เซนค่ะ แต่งคอนิดนึง อันนี้ถ้าจะเป็นแบบแนวต่อบ่าหน้านะคะ จากเส้นอกกับบ่าหน้าเนี่ยแบ่งครึ่งเลยก็ได้ค่ะ 9 เซนก็4เซนครึ่ง จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าจะต่อบ่าหน้านะคะ 9 เซน ถ้าจะเน้นต่อบ่าหน้านะคะ ก็จากจุดบ่าหน้ารอบอกแบ่งครึ่งได้เลยค่ะ แล้วก็แยกจีบนะคะ แต่นี้ช่างจะเป็นแยกแล้วก็จับเย็บลงมานะคะ 5 จีบ เราจะทำจีบอยู่ที่ 3 เซน อันนี้ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เราใช้ถ้านิ้วครึ่ง 3 เซน 3 เซน แล้วก็ตรงกลางอันนึงนะคะ เป็น5 จีบ 3 เซน เย็บลงมาประมาณ 10 เซน 5 จีบนะคะ ก็ขีดลงไปเลยค่ะ ตัดแยกเลยค่ะ เราทำอยู่ที่5จีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการ7จีบนะคะ ก็ขีดมาอีก1ช่อง คือต้องการเยอะหน่อย ก็ขีดมาอีก1ช่องนะคะ 3 เซน เราจะแยกจีบเขาเป็น จับปล่อยนะคะ จับปล่อยไม่ได้อัดถึงชายนะคะ จับปล่อย แล้วก็แยกแค่4เซนพอค่ะ 4เซนนะคะ จากจุดนี้ ตอนนี้เวลาทำแนว ที่เป็นจีบเนี่ย เราจะต้องจับ คือเราจะไม่ตีแบบ อย่างนี้มาแล้วก็วางนะคะ เขาจะเคลื่อน เราใช้จับ แล้วก็เอาชิ้นนี้มาวางค่ะ เสียเวลานิดนึง แต่ว่า ไม่เคลื่อนนะคะ แยกตลอดแนวนะคะ ถึงด้านล่างเลย 4 เซนนะคะ จีบอยู่ที่4 เซน เสร็จแล้วนะคะ 5 จีบ จีบตรงกลางเราก็วัดออกมาได้เลยค่ะ อันนี้เราทำอยู่ที่4นะคะ ตรงกลาง2 เซนค่ะ 2 เซนค่ะ ตียาวมาเลยนะคะ 2 เซน แต่งชายนิดนึง อันนี้แล้วก็ตัดมาเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นทบผ้านะคะ อันนี้คือ4 4 ตรงนี้คือ2 อันนี้คือทบผ้านะคะ ทบผ้ากลางออกมาก็จะเป็น4 เซน ชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็ จะบานประมาณนี้ ทบหน้า จะเป็น กระเป๋าข้าง ก็แล้วแต่นะคะ จากเส้นเอววัดลงมา1 นิ้ว ปากกระเป๋า5 นิ้วครึ่ง ความกว้างของกระเป๋าส่วนมากก็จะประมาณ6นิ้วนะคะ ความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ12นิ้ว 11-12 นิ้ว ดูที่ชิ้นหลัง เป็นแขนกุดนะคะ ปิด เพื่อให้วงแขนเขา เรียบนะคะไม่อ้ารอบคอวัดเอานะคะ ต้องการคอ กว้างหรือแคบ ถ้าให้สวมลงก็คือ 59-60 นะคะสวมลงไม่ต้องเจาะหลัง ถ้าน้อยกว่านั้นก็เจาะด้านหลังนะคะ3 เซนครึ่งจากปุ่มคอนะคะ ไม่ค่อยฟางเท่าไหร่ถ้าฟางเราก็จะปิดในมุมนี้นะคะครึ่งเซน ความยาว จากเส้นเอวเขาลงมา24นิ้ว เท่ากับด้านหน้านะคะ ดูในส่วนของสะโพก 26 วัดมาค่ะ26ตีตรงๆ ชิ้นหน้า A อยู่ที่2เซนนะคะเท่ากัน เข้า เอวอยู่ที่1เซน ทำเหมือนด้านหน้าค่ะ แต่นี้เราจะแยกช่วยนะคะเพราะว่า บานแค่นี้จะไม่รับกับด้านหน้านะคะแยกช่วยนิดนึง จากเส้นเอวประมาณ8เซนนะคะ แยกไม่ต้องบานเท่ากับด้านหน้าก็ได้ค่ะแต่ให้มีแบบ บาน แยกประมาณ 7 เซนก็ได้ค่ะ ให้มีบานนะคะ แต่ไม่บานเท่ากับด้านหน้า แล้วเราก็แต่งชายนิดนึงค่ะ ข้างหน้าตรงชายเราขึ้นครึ่งเซนก็ขึ้นนะคะ เท่ากัน ก็เรียบร้อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ